เออเพราะอย่างซันต้าเองก็เคยผ่านเวทีการประกวด
ครับ
เออพอเห็นน้องๆแล้วเป็นยังไงบ้าง
นึกถึงวันแบบวันที่เราเคยประกวดครับผม
เออ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
อยากเต้นขึ้นมาทันที
อยากเต้นขึ้นมาไม่ใช่ครับ
ครับ
<laughs> ครับ รู้สึกว่าน้องๆแบบ น้องๆเก่งกันมากทุกคนเลย คือต่อให้แบบเจอแรงกดดันหรือว่าแบบความตื่นเต้นอะไรก็ตาม
อืม
แต่น้องทำโชว์มาได้ดีมาก
อืม
คือไม่รู้ว่าน้องเตรียมโชว์กันนานไหมนะแต่
ครับ อืม
อืม
ว่าเก่งกันมากเลยครับ
แล้วได้ยินว่าแบบคิดโชว์กันเองด้วยเนี่ยก็น่าน่าชื่นชมมากครับ
ใช่ อืม
ครับ
อ่ะในฐานะรุ่นพี่พี่เพิร์ธจะบอกอะไรน้องบ้างคะ
ครับก็
ครับ
เพราะมาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันละ
อ่าก็ซานต้าน่ารักมาก
เนี่ยไม่ใช่
เออไม่ใช่
น้องๆเขาน้องๆเขาครับ
น้อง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 
<laughs> โอ้
คุณธนาพลคะบางทีคุณไม่ต้องแพ้เสียงในหัวบ่อยๆ
โหตกใจหมดโอ้โห
ครับผม
ก็ได้
ผมอาจจะแพ้เสียงในหัวบ่อยไปหน่อย
อ่า
เรื่องไม่เกี่ยวกันเลย
แล้วแล้วเขินจริงนะหูแดงเลยนะหูแดงนะ
ไม่ใช่แล้วคุณนะ
ไม่ไม่ไม่ชุดคือคือไฟ
ไม่ไฟไฟมันแรงใช่ไหมพี่ไฟมันแรง
ไฟมันแรง แล้วมันแดงไปหมดเลย
เออโอ้โหมัน
บ็อกกี้คุริโกะ
ใช่เนี่ย
เอาพัดพัดให้พี่หน่อย
พัดพัดพัดพี่
ครับ
หูแดงเพราะว่าอยู่กับป๊อกกี้ครับ
เอ
ใช่
แดง
เรารัก
อ
แดงครับ
ลูกค้าไงเราก็เลยแบบ
เล่นเองเขินเองอ่ะ
อ่าใช่ครับ
เล่นเองเขินเองครับครับผมก็
อะไรยังไงล่ะ
น้องน้องเก่งมากน้อง
น้องๆเก่งนะครับ
น้องบ็อกกี้เก่งมากแล้วก็ได้ยินว่าแบบเตรียมโชว์กันเองนะแบบแต่ละคนก็คิดว่าอนาคตไกลแน่นอนแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าบ้าน
ใช่ครับ อืม ถูกต้องครับ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
ครับผม
มาเป็นคนไม่ปกติเหมือนกัน
แน่
อ่า
อาจจะไม่ใช่
เมื่อกี้เขาแซวบอกว่าแบบสังคมที่นี่หล่อๆเออ
ครับ ครับผม
ครับ
จริงปะ
จริงครับพี่ถ้า
จริงครับ
เออ
สังเกตว่าพวกพี่ๆถามผมสมัยก่อนเมื่อ ห้าหก ปีแล้วจะไม่ใช่
จริงครับ
อ่ะจริงเอออ่ะ
แบบนี้ฮะ
ใช่ฮะ
ก็จริงก็ถูกอันนี้ให้
ครับ
ใครรอรอจะเจอใครจะเจอใคร
หล่อๆเพราะเมื่อกี้พี่ปอนบอกว่าพี่ปอนเออเป็นพี่ออฟจูม
โอ้ยหลายคนมาก ครับ
ครับ
ออฟพี่ออฟจุมพี่
เออ
ออฟจุม
โอ้ยจริงก็มีมีผลกันหมดนะครับมันเรียกว่าเป็นรุ่นส่งรุ่นครับแล้วก็เข้ามาก็เจอแต่ละคนก็
เออ เออ
อืมใช่ครับผม
พีคๆนะ ก็เจอแบบปอนราวิทย์อะไรอย่างนี้ก็
เป็น
อืมเออ
ก็หนักอยู่
เกิด เอ่อโดยเฉพาะเอ่อพี่ดังนะครับ
ครับ ดัง
ก็
ของของซานต้าเป็นพี่ดังหล่อ
ครับ
<laughs> ครับอ๋อไม่ครับมีแต่มีแต่สิ่งดีๆครับผมใช่ที่เขาสอนให้ครับ
ๆเออ
โอ้ยน่ารักครับน่ารักมาก
โอ้ยน่ารักพี่จะเป็นเด็กดีที่สุดครับ
เด็กดีตั้งใจทำงานมาตรงเวลา
ถูกต้องครับ
ครับ
เอออ่ะขอขออนุญาตถามซานต้ากับพี่แบมนิดนึง
ครับ
อ่า
ค่อนข้างจะเป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะเพราะว่าเออ
อ่าพี่แบมครับ
ครับ
เขาแบบ
โอ้โห
โชว์คนเดียวเลยคู่กันเลยเป็นไงบ้างคะความ
ครับ อืม ดีใจครับดีใจก็เรามองพี่เขาเป็นไอดอลครับแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขาเก่งมาก
อืม
แล้วพอได้มีโอกาสไปเต้นกับเขาด้วยก็รู้สึกว่าเขา
อืม
friendly มากครับอืมใช่
อืม
เราเราเราซ้อมกันนานไหมกว่าจะหรือว่าปุ๊บได้เลย
คลิปเต้น TikTok ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่กับพี่กับพี่แบมอะ
กับพี่กับพี่แบบ
เออเชื่อไหมครับว่า Take It Off พี่แบมต่อท่าแค่สองนาทีครับ
อือหือ
จริงเหรอ
ใช่ครับคลิปนั้นก็
เออ
พี่แบมเก่งมากเก่งมากครับ
แต่เห็นบอกว่าพี่แบมคนเอ็นดูมากเพราะว่าซานต้าบาดเจ็บเป็นห่วงมาก
อ๋อใช่วันนั้นพันข้อมือไปด้วยครับ save ไว้
อื ม
ใช่
อุ้ยพี่แบมสองนาทีพี่เพิร์ด
เออ
พี่เพิร์ด
สองเดือน
อื
จริงครับ
จริงเหรอพี่เพิร์ลนี่หลายเดือนละ
ม
หลายเดือนครับ
แปลว่าเธอต้องเต้นได้ละ
พี่
ครับไม่ยังไม่ใช่ครับพี่
พี่กี่เดือนก็สอนให้ได้ครับ
อ่า
โอ้
นะ
ยเออ
ได้สิจ๊ะ
ครูครูใกล้ฉันแล้วเนาะ
กินแล้วก็
รสอะไรหวาน
รัก
ตาย
มาก
ครูเท่าโลกเลย
ตายเออตาย
เออ
แบบเนี้ย
แล้วครูเท่าโลกเลยฝากด้วยนะครับรักครูเท่าโลก
เออ แล้ว
แต่แต่แต่ถ้าพี่บอกพี่เบงเขาสอนเขาบอกอะไรเราบ้าง
เอา
อะไรนะครับ
เขาแนะนำอะไรเราบ้าง
พี่แบมเหรอ
เขาเออส่วนใหญ่ก็คุยทำความรู้จักแนะนำแบบปกติครับผมใช่แล้วก็มีแบบถามไถ่
เออ
อืมอันนี้อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอเขาไหม
สุขภาพนี่ครับ ครั้งแรกเลยครับ
อืม
ครั้งแรกแล้วก็คิดว่าเป็นเป็นเกียรติมากที่ได้เจอครับผม
อืม
เออ อ่ะ ตอนนี้ซีรีส์ก็เปิดกล้องไปแล้วค่ะเออ
ครับ หลายเรื่องมากตอนนี้
หลายเรื่องครับ
เออเป็นไงคะ
ครับ
โดยเฉพาะคนนี้
ในกองมันหวานขนาดไหนคะโอ้ยดูดู
โอ้ยผมเรียกว่า
<laughs> รักครูเท่าโลก
เป็นอะไรใหม่ๆนะ
ใช่
ผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเอ่อ character ใหม่ๆที่ทุกคนไม่เห็น perthsanta มาก่อนเลยขนาดผมเล่นผมยังยังงงตัวเองอยู่เลยตอนนี้
ครับเป็น อืม <laughs> ก็ยังไม่คุ้นชินกับตัวเองที่
เฮ้ยคุณชินที่ที่เล่นแนวนั้นนะ
ที่เล่นไปใช่ครับคือเป็นอีกขั้วหนึ่งเลยจริงๆ
อืม
ใช่
ทั้งการแต่งตัวทั้งนิสัยทั้งพื้นหลังอะไรอย่างนี้ทุกอย่างเลยครับ
ครับ แล้วก็ซานต้าก็เป็น character ที่น้องได้ได้ได้ท้าทายมากกับเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม แล้วของพี่เพิร์ลล่ะคะ
ของผมก็ก็สนุกมากครับ
ครับ
อืม
ที่ที่ได้เล่นก็แต่ช่วงนี้ก็แน่นเลยเจ็ดวันก็มีแบบสกาเลต
สกาเลตด้วย
สี่แล้วก็ลักคูสาม
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
สกาเลตเหรอคะเออ
ใช่
เล่นเป็นอะไรนะคะ
ครับ
ผมเล่นเอ้ย
อ่า
เออ
สับสนบุคลิกตัวละครไหมฮะต้องถ่ายพร้อมกันสองเรื่อง
ครับ ก็นิดนึงนะพี่จริงๆมันก็โอ้โหแอบงงนิดๆนะครับเพราะว่ามัน
ครับ อืม
character สองตัวมันแตกต่างกันเพราะว่าช่วงเวลามันไม่เหมือนกัน
อ่า
ใช่
เออ
อ่ะอีก
แต่ไม่เป็นไรทำกันบ้าน
อีกโอกาสพิเศษหนึ่งวันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
วันเกิดที่ผ่านมา
เออ
เออ
ครับผม
พี่อยากได้ซองบ้างจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่โอ้
เออ
สอง
โห
พี่อยากรู้ด้วยว่าในซองนั้นมีอะไร
มันตายแล้วครับ
เออพี่อยาก
สอง
มันก็
ได้ซองบ้างจังเลย
ครับ
อืม
อ่า
ครับ
เขาบอกเขาบอกให้มองตรงกลาง
สอง
ครับ
มองตรงกลางอ่า
ครับ
ซองอะครับก็
สอง
เออเป็นไงคะวันเกิด
ตายแล้วก็ จะให้พี่ก็ให้
ซองแดงก็ชื่นใจครับ
เอ้ย
เฮ้ยแต่น่ารักครับน่ารักมากคือคือวันนั้นเราแบบ
ครับ
ทำงานเป็นเป็นวันที่ได้พักวันเดียว
วันพักวันเดียว
เออ
ใช่ครับเรารู้สึกว่าตอน
ครับ
ไม่คิดว่าพี่เขาจะมาด้วยซ้ำตอนแรก
อืม
จริงเหรอ
ปีนี้
ก็ดีใจครับ
ถือเค้กไปสี่ก้อนแล้วปีนี้
จริงครับ
เออ
ครับ
เออปีหน้าเดี๋ยวจัดให้ห้า
แต่สี่ก้อนให้คนเดียวไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ให้คนพิเศษแค่คนเดียวเนี่ย
เออ
<laughs> สี่ก้อน
อ่ะพี่เพิร์ททำไมถึงแบบให้ของขวัญเป็นไอ้นี่คะ
ครับ จริงๆอ่ะมีเล็งไว้ก็คือจริงๆอยากพาน้องพาน้องไปแต่งรถ
ครับ
ใช่แต่น้องรถรถน้องยังแต่งไม่ได้ตอนนี้แล้วก็
อืม ยังยังอยู่
บวกกับ <laughs> กับเวลาหรือว่าอะไรเนี่ยก็เลย
อืม
ยังไม่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้พาไปอะนะฮะก็เลยแล้วก็ไม่มีโอกาสที่ได้ไปหาซื้อของกันนะเพราะเราก็เราอยู่ด้วยกันทุกวันเลย
ครับ เออใช่ ใช่ครับผม
ก็เจ็ดวันก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่มีเวลาว่างจริง
เขาบอกว่าเป็น
ก็เลย
ครับ
เป็นของขวัญที่ซื่อมาก
ซื้อมากใช่ไหม
คือให้แบบตรงๆเลยไม่ต้องแบบว่ามาโอ๊ย
ไม่ต้องคิด
แต่อันนี้จริง
ๆแต่จริงใจดีนะครับรู้สึกว่าเป็นเป็นของขวัญที่
เออ เออ
ได้รับมาแล้วดีใจมาก
ได้ได้ใช้จริงๆ
ได้ใช้จริงๆใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆก็ก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะว่าของ
ได้ใช้จริง
ใช่ครับ
ขวัญแบบวันเกิดอะไรนะสมมติถ้าเราให้ให้ให้แบบ เออ
ให้ใครและอยากได้ใครให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ก็แบบใช้ได้เต็มที่
ใช่ครับ
ๆเอาเอาไปใช้ยังฮะ
อ่ะไว้
อะไรนะครับ
เอาไปใช้หรือยัง
อ๋อเก็บยังอยู่ในซองเหมือนเดิมเลยครับ
โอ้ยทำไมเก็บเป็นฝันหงเหรอ
ตายเอ้ย
รวมรวมถึงดอกไม้ก็ยังอยู่ในนั้นเหมือนกัน
หรือยังไง
เอ้ย
สภาพมายังไงก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
อ่
เอ้ย
นี่
า
เอาไว้บนหัวเตียงเดี๋ยวเขียนว่าพี่เพิร์ทที่สุดในหัวใจอะเนี่ย
<laughs> ได้สิ
อวยพรอะไรเนาะ
ครับ
สงสารคนฝั่งนี้ก่อน เออโอเคอวยพรอะไรเนาะคะลูก
<laughs> ครับ
ก็หมายถึงให้อวยพรอีกรอบใช่ไหมฮะ
เอออวยพรวันเกิด
อืม
ก็จริงๆก็ขอให้น้องนะแบบผมผมพูดจริงๆนะผมทำงานกับซานต้ามามีความสุขมาก
ครับ
เราสนิทกันจริงๆเราสนิทกันเรียกว่า
ครับ ยิ่งกว่าสนิท
ยิ่งกว่าสนิทมากๆมันเป็นความสบายใจอีกอย่างหนึ่ง
<laughs> ครับ ใช่ครับ
ที่มันไม่ใช่แค่ partner ร่วมงานแต่มันมันมากไปกว่านั้นแบบ
อืม อืม
แบบรักมากจริงๆอะครับก็อยากให้แบบต้าประสบความสำเร็จในในฐานะวงอะไรก็ตามเป็นแบบ Jasper ที่ดี
เนี่ยจัสเปอร์ครับ
Jasper ครับ
เกือบ <laughs> ไปถามไม่ทันโอ้โหรักมากครับพี่ชาย
ต้าจะรัก
ครับผม
ต้าเขาจะรักพี่เพิร์ลมากขึ้นถ้าเขาถ้าพี่เพิร์ลเรียกชื่อวงเขาถูกสักที
ชื่อวงถูกครับ
ครับชื่อวงว่า
มันเป็น Jasper Jasper
อ่าจัสเปอร์
อ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ